สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันหยุด ก็เลยมีโอกาสได้มาเดินเล่นที่ทะเลสาบตูลิเซ ออยแอมอาร์บีช จังหวัดซูริก ประเทศ Switzerland ค่ะสำหรับวันนี้ก็อากาศดีค่ะผู้คนก็ออกมาเดินเล่นปั่นจักรยานออกกำลังกาย มาทำกิจกรรมนอกบ้านกันกับครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พายเรือใบ รู้สึกว่า มาครั้งนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะเพราะว่าไม่ได้มาเป็น เวลาปีสองปีแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีเวลาที่เหมาะสมที่จะมานะคะ ก็เห็นว่าทาง อำเภอนะคะเขาได้ทำการปรับปรุงทางเดินทางเดินมีความสะดวกสบายแล้วก็ เหมาะสำหรับทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ค่ะ คราวที่แล้วที่มาครั้งล่าสุดถนนก็จะไม่เรียบรู้สึกว่าจะมีการปรับถนน แล้วก็มีการเขียนป้ายต่างๆให้คำอธิบาย อะไรเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีการสร้างสะพานหลายจุดค่ะสะพานรอบๆทะเลสาบสำหรับคนที่มาตกปลาหรือว่าคนที่มา ว่ายน้ำค่ะ วันนี้ก็พลาดไม่ได้ค่ะที่จะเก็บภาพสวยๆของทะเลสาบตูเลเซมาฝากค่ะ น้ำใสค่ะแล้วก็ลึกพอสมควรค่ะ แล้วก็นอกจากจะทำทางเดินแล้วก็ยังมีการจัดพื้นที่สำหรับปิ้งย่าง สำหรับคนที่มา เอ่อ เดินเล่นแถวทะเลสาบค่ะ ได้จัดมุมปิกนิกเอาไว้หลายจุดค่ะ พร้อมมีบริการฟืนสำหรับก่อไฟด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณสำหรับ ก่อไฟนะคะ แล้วก็คนมานั่งปิกนิกกันค่ะ ก็มีการจัดทำขึ้นมาหลายจุดเหมือนกันค่ะ การทำสะพานเพื่อให้คนได้ไปสัมผัสกับทะเลสาบอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นหรือว่าตกปลา แล้วแต่อัธยาศัยค่ะ ก็มีการทำขึ้นมารอบๆทะเลสาบเลยค่ะ หลายจุดเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าเขาได้ทำถนนหนทาง สำหรับคนที่มาเดินเล่นเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย ถนนนี้ก็ทำใหม่นะคะ SAO Udon มา ครั้งล่าสุดไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาทำดีมากเลยค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็คล้อยต่ำลงทุกทีแล้วค่ะ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่แล้วค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ก็นิดนึงค่ะ เก็บภาพสวยๆ มาให้ชมกันค่ะ